สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกคนสำหรับวันนี้ในรายวิชานาฏศิลป์ไทยหน่วยที่ 8 การแสดงนาฏศิลป์และการละครเรื่องเพลงปลุกใจ วันนี้นะครับเด็กๆเราจะมาต่อท่ารำจากสัปดาห์คลิปสัปดาห์ที่แล้วคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเริ่มในท่าที่ 11 กันนะครับ ท่ารำเพลงปลุกใจเราสู้ท่าที่ 11 นะครับ มิยอมให้ผู้ใดมาทำลายนะครับ หันตัวไปด้านขวาเอียงศีรษะด้านซ้าย มือซ้ายเท้าเอว มือขวาตั้งวงระดับ อกด้านซ้าย ขยับปลายมือเล็กน้อยตรงคำว่ามิยอมให้ และเบี่ยงตัวมาข้างหน้า เปลี่ยนเป็นเอียงศีรษะด้านนอก มือด้านนอกเท้าเอว มือด้านในชี้นิ้ว หักข้อมือเข้าหาท้องแขน และค่อยๆเลื่อนออกตรงคำว่าผู้ใด จากนั้นผู้แสดงทั้งสองข้างเดินสลับที่กันแล้วเปลี่ยนมือทั้งสองเป็นตั้งวงล่างกางแขนออกด้านข้างแขนตึงตรงคำว่า มาทำลาย ต่อไปนะครับท่าที่ 12 นะครับ ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่นนะครับ หันตัวไปด้านซ้าย มือซ้ายเท้าเอว มือขวาชี้นิ้ว โดยให้นิ้วชี้ขนานกับลำคอ เอียงศีรษะด้านซ้าย แล้ววาดมือขวา วนออกหักข้อมือเข้าหาลำตัวตรงคำว่าล้างโคตร จากนั้นหันตัวไปด้านขวา มือขวาเท้าเอว มือซ้ายตั้งวงข้างหน้าแขนตึง ขยับปลายมือเล็กน้อยตรงคำว่าก็ไม่หวั่น ท่าที่ 13 จะสู้กันไม่หลบหนีหาย หันตัวมาข้างหน้า ยืนก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้า มือทั้งสองข้างจับโจงกระเบน จากนั้นจีบมือทั้งสองข้าง แล้วม้วนมือจีบออกตั้งวงข้างหน้า พร้อมกับเบี่ยงตัวไปข้างขวาตรงคำว่าไม่หลบ แล้วหมุนตัวลงข้างหลัง หันตัวไปทางด้านซ้าย นั่งลงกำมือทั้งสองข้างหลวมๆวางบนเข่า ท่าที่ 14 สู้ตรงนี้สู้ที่นี่ สู้จนตาย หันตัวมาข้างหน้า ยืนทิ้งน้ำหนักตัวลงที่ขาซ้าย มือซ้ายเท้าเอว มือขวาชี้นิ้วลงพื้นระดับชายพก เอียงศีรษะด้านซ้าย ก้าวเท้าซ้ายพร้อมกับกระโดด และชี้นิ้วมือขวาซ้ำอีกครั้งหนึ่งตรงคำว่าสู้ที่นี่ แล้วหันตัวไปด้านขวา แบมือทั้งสองข้างและผายมือออกด้านข้าง ตรงคำว่าสู้จนตาย ท่าที่ 15 ถึงเป็นคนสุดท้าย หันตัวมาข้างหน้า ก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้า และยืนทิ้งน้ำหนักตัวลงที่ขาซ้าย มือขวาเท้าเอว มือซ้ายกำมือให้นิ้วหัวแม่มือชี้ขึ้นที่อก และเปลี่ยนเป็นทิ้งน้ำหนักตัวลงที่ขาขวา มือซ้ายเท้าเอว มือขวาชี้นิ้วขึ้นระดับศีรษะ เอียงศีรษะด้านขวา ท่าที่ 16 ก็ลองดู ยืนท่าเดิมแต่ทิ้งน้ำหนักตัวลงที่ขาซ้าย มือทั้งสองข้างประกบไขว้กันระดับอก แล้วเปลี่ยนเป็นยืนทิ้งน้ำหนักตัวลงที่ขาขวา มือซ้ายเท้าเอว มือขวาตั้งวงแขนงอ แล้วกรีดนิ้วเข้าหาตัว เอียงศีรษะด้านขวา ตรงคำว่าดู ท่าที่ 17 บ้านเมืองเราเราต้องรักษา ก้าวเท้าขวามาข้างหน้า ยืนทิ้งน้ำหนักตัวลงที่ขาขวา มือซ้ายเท้าเอว และแบมือขวายกขึ้นระดับศีรษะ เอียงศีรษะด้านซ้าย แล้วเปลี่ยนเป็นยืนทิ้งน้ำหนักตัวลงที่ขาซ้าย แล้วเลื่อนมือทั้งสองข้างวางทับกัน ท่าที่ 18 อยากทำลายเชิญมาเราสู้ หันตัวมาด้านขวา ยืนทิ้งน้ำหนักตัวลงที่ขาซ้าย มือทั้งสองข้างตั้งวงแล้วกางแขนออกด้านข้างแขนตึง เอียงศีรษะด้านขวา แล้วเปลี่ยนยืนทิ้งน้ำหนักตัวลงที่ขาขวา มือทั้งสองข้างหงายขึ้นระดับเอว โดยให้มือซ้ายอยู่เหลื่อมหน้ามือขวา เอียงศีรษะด้านซ้ายตรงคำว่าเชิญมา แล้วหันตัวมาข้างหน้า มือทั้งสองข้างจับโจงกระเบนตรงคำว่าเราสู้ ท่าที่ 19 เกียรติศักดิ์ของเรา ก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้า ยืนทิ้งน้ำหนักตัวลงที่ขาขวา มือซ้ายเท้าเอวและมือขวากำมือขวา เหยียดนิ้วหัวแม่มือตั้งขึ้น หักข้อมือเข้าหาท้องแขน แล้วยกขึ้นระดับศีรษะ เอียงศีรษะด้านขวา แล้วเปลี่ยนเป็นยืนทิ้งน้ำหนักตัวลงที่ขาซ้าย มือขวาเท้าเอวและกำมือขวา เหยียดนิ้วหัวแม่มือตั้งขึ้น ชี้ที่อกตรงคำว่าของเรา ท่าที่ 20 เราเชิดชู ยืนทิ้งน้ำหนักตัวลงที่ขาขวา มือทั้งสองข้างจีบคว่ำข้างลำตัว แล้วม้วนออกตั้งวงบัวบาน ท่าที่ 21 เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว หันตัวไปด้านขวา ยืนทิ้งน้ำหนักตัวลงที่ขาซ้าย มือซ้ายเท้าเอวและกำมือขวา เหยียดนิ้วหัวแม่มือตั้งขึ้น หักข้อมือเข้าหาท้องแขน ส่งแขนออกด้านข้างแขนตึง เอียงศีรษะทางด้านขวา แล้วหันตัวมาข้างหน้า เดินก้าวไปข้างหน้าตามจังหวะเพลงตรงคำว่าไม่ถอยจนก้าวเดียว สำหรับเพลงปลุกใจเราสู้นั้นมีทั้งหมด 21 ท่าจากคลิปที่แล้วและก็คลิปนี้นะครับ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนหรือว่าเปิดหนังสือทบทวนดูท่าต่างๆได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ